สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M&N FORD ค่ะวันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นตัวขับ 2 มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ราคาจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ 1,174,000 บาท และค่ะ สีนี้นะคะ สีส้มสวยๆ แบบนี้เลยเป็นสีพิเศษค่ะ เพิ่มจากราคาตัวรถอีก 10,000 บาท ราคารวมแล้วนะคะเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ 1,184,000 บาทค่ะ เช่นเคยค่ะ มาพบนัตตี้ M&N FORD นะคะ ก็มีชุดแต่ง มารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ รับรองว่าคันนี้หล่อแล้วก็โดนใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่นอนนะคะ แคปหน้าจอรีวิวค่ะ แล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย ถ้าคันนี้นะคะ ถูกใจและโดนใจลูกค้านะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวนัตตี้จะพาชมกันนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Bi-Turbo ค่ะ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 210 แรงม้าอย่างที่นัตตี้บอกไปเลย ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ทางด้านหน้านะคะที่เห็นเปลี่ยนให้แบบเด่นชัดเลย กระจังหน้าในแบบของ Raptor ค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์ Ford ที่เป็นสีดำด้านและตัดขอบนะคะ ด้วยสีส้มที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ติดตั้งไฟ LED เพิ่มเติมให้ 3 จุดในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะทำให้ทางด้านหน้าของตัวรถของลูกค้าดูสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตะแกรงรังผึ้งที่มากับกระจังหน้าตรงนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะคะ แต่กล้อง 360 องศาที่มาพร้อมกับ Wildtrak ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ก็ยังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างค่ะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้จะเป็นชุดแต่ง Y สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะของชุดแต่ง Y จะเป็นครอบกันชนหน้า Y ตัวงานมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ และชายแคร้งทางด้านล่างนะคะนัตตี้ก็ทำเป็นสีดำด้านให้เพื่อให้ตัวรถของลูกค้าดูดุดันมากยิ่งขึ้น หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้สีแบบตัดหน่อยได้ ก็จะมีสีให้เลือกเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ชายทางด้านล่างก็จะระบุค่ะว่าเป็นชุดแต่ง Y มาแบบนี้เลยห่วงลากจูงนะคะ ก็ยังเว้าไว้ให้ลูกค้าใช้งานได้นะคะ เซ็นเซอร์ใช้งานได้เหมือนเดิม ไฟตัดหมอกก็ใช้งานได้ค่ะ ถัดมาทางด้านบนเลย ตัวนี้นะคะนัตตี้ติดตั้งเป็นตัวอะคริลิกที่เป็นของศูนย์ค่ะคำว่า Wildtrak มาแบบนี้เลยค่ะ สีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นตัวไฟ C-Clamp LED สีขาวแบบนี้เลย สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้อีกนะคะ ถัดมาทางด้านข้างเลย คิ้วล้อตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง Y นะคะ ระบุมาเลยค่ะ คิ้วล้อของ Y ตัวงานมาเป็นสีดำด้าน การติดตั้งนะคะ ติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะ และซีลยางค่ะ เก็บขอบงานให้อย่างเรียบร้อยกันไม่ให้น้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงาน และลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ถามนัตตี้เนาะว่าอยากได้ชุดแต่ง Y แต่อยากใส่คิ้วล้อของ Raptor หรือคิ้วล้อที่เป็นคิ้วล้อหมุดตัวนี้มันจะไม่ได้นะคะ มันจะมาเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้ มันจะมาเป็นชุดแต่งที่เป็นแบบเดียวกันมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นชุดแต่ง Y นะคะ ถัดมาทางด้านล่างค่ะ ตรงนี้เลยนัตตี้เปลี่ยนแม็กยางให้กับลูกค้านะคะ ตัวแม็กขอบ 20 ค่ะ ออฟเซ็ตจะลบอยู่ที่ประมาณ 20 นะคะ แม็กมาเป็นสีดำด้านปัดด้วยสีเงินแบบเด่นๆ แบบนี้เลยรัดเข้ากันกับยางตัวนี้เป็นยางคอสมิกค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 305 55 R 20 นะคะ ตัวยางจะเป็นยาง AT ก็คือยาง all terrain นั่นเองวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย แต่ว่าตัวเบอร์ยางที่มันใหญ่อะค่ะ ก็จะทำให้ลูกค้าเวลาวิ่งบนทางเรียบเสียงก็จะค่อนข้างดังนิดหนึ่งนะคะ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายนัตตี้จัดทรงยกสูงให้ 2 นิ้วและคันนี้นะคะ พิเศษเลยลูกค้านะคะ ให้งบประมาณนะคะ ในการเซ็ตช่วงล่างมาก็เปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวปีกนก Profender ค่ะ แล้วก็โช้คแบบ sub tank นะคะ ปรับ 8 ระดับของ Profender ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ แก้มทางด้านข้างระบุเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ ส่วนช่องที่อยู่กับทางตรงแก้มค่ะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ จากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ดีด้วย กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าค่ะ สีเทากาไฟเป็นสีเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะคะ มีไฟเลี้ยวที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลยค่ะ กล้อง 360 องศานะคะ แล้วมีไฟส่องสว่างทางเดินมาให้ด้วย ตัวนี้มีประโยชน์นะคะ เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดเปิดประตูก้าวขึ้นก้าวลงก็ช่วยส่องสว่างทางเดินให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านข้างของประตูเลย นอกจากจะมีตรงที่ฝากระโปรงหน้าแล้วนะคะ ทางด้านข้างของประตูนัตตี้ก็ติดคำว่า Wildtrak นะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเลยก็ให้เอกลักษณ์ที่สวยนะคะ งามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ ฟิล์มกรองแสงนัตตี้จะติดตั้งเป็นฟิล์มกรองแสงนะคะเซรามิกให้กับลูกค้าทุกคันเลย แต่ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้ค่ะ อยากได้ 40 60 80 อันนี้แจ้งนัตตี้มาได้เลยนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยค่ะ ทั้ง 4 บานเลย รุ่น Wildtrak นะคะเขาจะมีเอกลักษณ์ ประจำรุ่นเขาเลยที่เรียกได้ว่าลูกค้าขับบนถนนนะรู้เลยว่าเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ จะมีราวหลังคาและ sport bar ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่ติดตั้งมากับตัวรถ ติดตั้งจากโรงงานนะคะ วัสดุดีแน่นหนานะคะ แน่นอนค่ะ และตัวราวหลังคาเขานะคะรับน้ำหนักได้นะคะ ขณะที่รถจอดอยู่กับที่ประมาณ 200-250 กิโล เพราะฉะนั้นค่ะลูกค้าที่สายแคมปิ้งสามารถติดตั้งในส่วนของตัวที่เป็นเต็นท์บ้านกางออกมานอนได้เลย หรือลูกค้าที่เป็นสายออฟโรดนะคะ ติดตั้งถาด rack ที่เป็นของ Hamer อย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มเติมได้เลยค่ะ มาดู sport bar กันนะคะ sport bar ของตัว Next Gen ออกแบบมาให้ลูกค้าใช้งานได้เลย มีตรงส่วนของตัวราวคาดตรงนี้นะคะ เวลาลูกค้าขนของบรรทุกของก็ผูกรัดของกับตัว sport bar ได้เลยค่ะ ไปดูช่วงล่างนะคะ ทางด้านท้ายกัน เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ ยกสูง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโช้ค sub tank Profender ปรับ 8 ระดับให้ค่ะ มาพร้อมกับนะคะรุ่น Wildtrak ดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อเลย บันไดทางด้านข้างตัวนี้ออกแบบให้ลูกค้านะคะ สามารถขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ไฟท้าย LED สวยๆ มาแบบนี้ให้เลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak แต่ถ้าเป็นตัว Bi-Turbo 4x4 จะเป็นไฟท้ายแบบเต็มระบบ Full LED เลยค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้จะเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ฝาปิดกระบะท้ายของรุ่น Wildtrak จะเป็นแบบผ่อนแรงค่ะ ตัวนี้เลย นัตตี้เปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะคะ ใช้งานได้สบายเลย ข้อฝาปิดกระบะท้ายติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้จะเว้าโลโก้ให้ด้วย เพื่อให้ลูกค้าใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ ที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ กล้องตัวนี้จะติดและภาพก็จะไปขึ้นที่หน้าจอของตัวรถให้กับลูกค้าเลยค่ะ ข้อฝาปิดกระบะท้ายตัวนี้จะมาเป็นสีดำด้านนะคะทำฟอนต์ให้เหมือนตัวกระจังหน้าเลย เป็นสีดำด้านตัดขอบด้วยสีส้มที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นนะคะคำว่า Ranger ที่ฝาปิดกระบะท้ายสีดำด้านก็ทำให้ทางด้านท้ายของเราค่ะ ยิ่งใส่ตัวครอบไปด้วย ใส่อะคริลิกไปด้วยก็ดูเท่ขึ้นไปเลยนะคะ กันชนท้ายของรุ่น Wildtrak มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยทั้ง 4 จุดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทางด้านในห้องโดยสารของรุ่น Wildtrak กัน Wildtrak จะเน้นการออกแบบที่สปอร์ตและหรูหรานะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยค่ะ ผ้ายางคันนี้พิเศษเลยค่ะ แถมเป็นผ้ายางปูพื้น 3D ให้ก็มาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ จะมีขนาด 8 นิ้วตัวนี้จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ให้มีปุ่ม Push Start มาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟหน้าออโต้ปรับได้เลยค่ะ หน้าจอโซนกลางของรุ่น Wildtrak จะมีขนาด 12 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาจากหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ Ford Pass มาให้ด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายลูกค้าแค่วางโทรศัพท์ลงไปค่ะ และสตาร์ทรถไฟจะชาร์จเข้าโทรศัพท์เลย แต่ถ้าโทรศัพท์นะคะ ลูกค้าเครื่องไหนที่ไม่ได้รองรับการชาร์จแบบไร้สายเราก็มีช่องเสียบไฟชาร์จไว้ให้ด้วยนะคะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติทางด้านหลังจะมีช่องเสียบ USB ไว้ให้สำหรับลูกค้าต่อกล้องบันทึกหน้ารถได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งเจ้า Wildtrak คันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสไตล์การแต่งแบบนี้แคปหน้าจอรีวิวนะคะ แล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นเบื้องต้นได้ที่เบอร์ 095 ค่ะ 9522887 นัตตี้ฝากอีก 2 ช่องทางของนัตตี้นะคะ จะเป็น Page Facebook M&N FORD by นัตตี้ค่ะ และ TikTok ค่ะ M&N FORD นึกถึงรถยนต์ Ford พร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆนึกถึง M&N FORD เท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครค่ะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะมีรุ่นไหนมาให้ได้รับชมกัน ชุดแต่งจะเท่ขนาดไหนนะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ